2025 Aston Martin Vantage อยู่ที่นี่ และเป็นคำแถลงที่กล้าหาญของการแสดงความหรูหรา และวิวัฒนาการการออกแบบนี้ไม่ใช่แค่การ refresh เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สมบูรณ์ของรถยนต์ที่เป็นที่ชื่นชอบมานานสำหรับผู้ที่ต้องการความสง่างามของอังกฤษ ที่จับคู่กับพลังดิบจากภาพรวมครั้งแรกภายนอกที่ได้รับการออกแบบใหม่ โดดเด่นกระจังหน้ากว้างและก้าวร้าวมากขึ้น ขอนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดเพรียวบางอากาศ พลศาสตร์ได้รับการคมชัดอย่างแท้จริง เส้นที่มีการกีดกัน ด้ามกล้ามเนื้อ และสปอยเลอร์ด้านหลังที่กำหนดใหม่ทั้งหมดความเร็วกรีดร้อง ข้อได้เปรียบดูเร็วขึ้นแม้ว่าจะจอดแต่สิ่งที่ทำให้โมเดล 2025 แตกต่างกันอยู่ภายใต้ประทุน Aston Martin ไม่ได้ระงับใช้พลังงานจาก TWIN Turbo V8 ขนาด 4.0 ลิตรตอนนี้ผลักแรงม้าขนาดใหญ่ 656 แรงม้า และแรงบิด 590 ปอนด์ต่อฟุต นั่นคือแรงม้ามากกว่ารุ่นก่อนหน้าเกือบ 150 คนจับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติ C8 Speed ผลลัพธ์คือ 0 ถึง 60 เวลาเพียง 3.4 วินาที และความเร็วสูงสุด 202 ไมล์ต่อชั่วโมงไม่ว่าคุณจะแกะสลักผ่านถนนแคนยอน หรือเปิดตัวในแบบทันทีการส่งมอบพลังงานนั้นทันทีและไม่หยุดยั้ง แชสซีได้รับการซ่อมแซมโครงสร้างที่แข็งแกร่ง ตัวหน่วงการปรับตัวใหม่ และความแตกต่างแบบจำกัด ทางอิเล็กทรอนิกส์แบบปรับเทียบใหม่ทั้งหมดมีส่วนช่วยในการจัดการที่คมชัดยิ่งขึ้นมีการเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในความคล่องตัวและความมั่นใจในมุมทำให้นี่เป็นข้อได้เปรียบที่เน้นคนขับมากที่สุดก้าวเข้าไปข้างในและคุณจะสังเกตเห็นการตกแต่งภายในที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดก่อนเป็นปุ่มมอคลังคีของรุ่นก่อนหน้า แทนที่ด้วยหน้าจอสัมผัส ขนาด 10.25 นิ้ว ที่ใช้งานอยู่ในระบบ Infotainment ใหม่ของ Aston รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และ Interface ในที่สุดก็ใช้งานง่ายห้องนักบินนั้น ถูกพาด ในหนังพรีเมียมอัลคานทารา และสำเนียงโลหะจริงอยู่อย่างแท้จริง กับจริยธรรมหรูหราที่ทำด้วยมือของแบรนด์นี่เป็นมากกว่าแค่รถสปอร์ตมันเป็นทัวร์ที่ทันสมัยที่สร้างขึ้นสำหรับการขับขี่ทุกวัน และการหลบหนีในวันหยุดสุดสัปดาห์เหมือนกัน ที่นั่งมีความสะดวกสบาย และให้การสนับสนุนการขับขี่นั้น ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น และฉนวนกันความร้อนได้รับการปรับปรุง แม้ว่าคุณจะยังคงได้ยินว่า V8 ฟ้าร้องเมื่อคุณต้องการ Aston Martin มุ่งเป้าไปที่ 2025 Vantage สำหรับรถยนต์คู่แข่งเช่น Porsche 911 Carrera GTS และ Mercedes AMG GT และไม่ใช่แค่การแข่งขันเท่านั้น มันเย้ายวนใจทุกโค้งทุกการเปลี่ยนแปลงทุกรายละเอียด ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้คุณรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่าง ในขณะที่โมเดลพื้นฐานนั้นน่าทึ่ง Aston Martin ยังมีตัวเลือกการปรับแต่งที่หลากหลายผ่านโปรแกรม Q โดย Aston Martin จากสีที่ไม่เหมือนใคร ไปจนถึงการตกแต่งภายในที่ผ่านการทำตามความต้องการรถคันนี้สามารถปรับให้เหมาะกับบุคลิกของคุณได้อย่างแท้จริง นี่คือรถยนต์ที่รวบรวมการแสดงมรดกและอารมณ์เข้าด้วยกันมันไม่ได้เกี่ยวกับสถิติหรือเวลารอบ มันเกี่ยวกับความรู้สึกเมื่อคุณอยู่หลังพวงมาลัยข้อได้เปรียบ 2025 ไม่ใช่แค่ขั้นตอนต่อไปสำหรับ